สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เช้าวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คุณเปลวสีเงินได้เขียนบทความลงเว็บไซต์ของไทยโพสต์ชื่อบทความวันนี้ว่าเมื่อประยุทธ์โง่อยู่ยาว เห็นชื่อบทความแล้วเนี่ยนะครับ ยิ่งทำให้ คุณผู้ชมนั้นอยากฟังแล้วแหละสิครับว่าคุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้อย่างไร รายละเอียดมีแบบนี้นะครับบอกว่างบประมาณปีหกห้าผ่านวาระแรกไปแล้วด้วยความเห็นชอบสภาสองร้อยหกสิบเก้าต่อสองร้อยหนึ่งเสียงเห็นตัวเลขแล้วสงสารไม่ใช่รัฐบาลหากแต่เป็นฝ่ายค้านที่แพ้ซ้ำแพ้ซากอย่าไปพูดเลยครับว่าประยุทธ์โง่เป็นนายกมาเจ็ดปีนานเกินไปแล้วลาออกเถอะควรพลิกมุมพูดใหม่ว่าเพื่อไทยทั้งที่มีสสมากกว่าเขาแต่กลับเป็นฝ่ายค้านอดอยากปากแห้งดักดานซ้ำซากตั้งเจ็ดปีเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรเลิกเล่นการเมืองเถอะแบบนี้ว่ารัฐบาลห่วยฝ่ายค้านนั่นแหละซุปเปอร์เหียบก็ดูตัวเลขโหวตร่างงบประมาณปีหกห้าในสภาคืนวานซีเริ่มแรกปีหกสองเสียงฝ่ายค้านรดต้นคอรัฐบาลเรียกว่าประชุมนัดสำคัญสำคัญฝ่ายรัฐบาลห้ามเจ็บห้ามตายห้ามขาดห้ามลุกไปห้องน้ำเพราะเสียงมากกว่าฝ่ายค้านแค่ ห้าหก เสียงจะแพ้โหวตเอาง่ายๆแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบอกว่ารัฐบาลไม่มีผลงานแล้วดูตัวเลขโหวตงบประมาณซีรัฐบาลชนะด้วยสองร้อยหกสิบเก้าต่อสองร้อยหนึ่งเสียงห่าง ห้าหก เสียงผ่านไปสองปีสสซีกฝ่ายค้านกลับไหลไปรวมอยู่ซีกรัฐบาลตอนนี้เขาหลับเนตรสายญาติมาบนหลังกระบือได้สบายๆไม่ต้องลุ้นแล้วฉะนั้นอย่าไปพูดว่าประยุทธ์โง่อยู่ยาวล้มเหลวอายเขาควรสำรวจตัวเองว่าพวกกูฉลาดกว่าเขาตรงไหนถึงได้เป็นฝ่ายค้านซ้ำซากแล้วปรับสันดานตัวเองให้โง่ลงซะบ้างจะได้มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลกับเขาบ้าง นี่อะไรกันด่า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 เขาจนพจนานุกรมหมดเล่มบางครั้งเผลอเอาความเลวระยำสมัยพวกตนเป็นรัฐบาลมาด่าไปด้วยแล้วผลเป็นอย่างไรฝ่ายรัฐบาลกลับอยู่ยั้งยืนยงแต่ฝ่ายตัวเองกลับเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยจนอีเตี้ยหลังม็อบมันสูงแข่งเปรตไปแล้วไปแจมคลับเฮาส์กับพวกแขก คาคอกดูสิแล้วกดปุ่มถามโทนับดูว่าเป็นสัมภเวสีผีไม่มีแผ่นดินฝังมา สิบห้าสิบหก ปีเบื่อหรือยัง ถ้าเบื่อก็บอกให้เขากลับมาเข้าคุกไม่ต้องโม้หกเดือนแก้เศรษฐกิจได้หรอกมาแก้ปัญหาหนีคุกสองคนพี่น้องให้มันได้ก่อนเถอะฉลาดอย่างโทนับอีกหน่อยก็เหมือนจิวยี่ แค่ขงเบ้งเขียนจดหมายไปยั่วยุสองสามคำก็แค้นคลั่งอกแต่ทำอะไรเขาไม่ได้ลงท้ายกระอักเลือดตายเองโง่อย่างนายกประยุทธ์เขาเรียกว่าโง่แบบศิษย์โง่เรียนเซนเป็นแบบไหนก็ไปถามอาจารย์อาจารย์ธีรธาตุดูดูแล้วขอหนังสือท่าน มาดูอ่านสักเล่มไปที่โรงเจ เป้าเก่งเต็งซอยปลูกจิตสองบ่อนไก่ถนนพระรามสี่คลองเตยกทมนั่นแหละท่านเก้าสิบกว่าแล้วแต่ยังเฉียบโง่อย่างประยุทธ์โง่ตามวิถีธรรมชาติอาจอยู่ยาวด้วยประชาธิปไตยอินโนเวชันอีกกี่สมัยก็ได้ถ้าเขาต้องการ ฉลาดอย่างเพื่อไทยเป็นฉลาดเคมีสังเคราะห์สุดท้ายกินตัวจนก้าวขาไม่ออก ต้องจนจ่อและจนจุนบทย่อยเนื้อ เลือดเนื้อรอตายเป็นการุญยฆาตตัวเองทางการเมืองอย่างหนึ่งพรรคฉลาดอย่างเพื่อไทยในซีกรัฐบาลก็มีมีความสุขกับการตบหัวแล้วลูบหลังนายกเล่นด้วยพยองว่าขาดค่าเองตายยุก็ให้เด็กวานซืนบ้างเด็กโขงบ้างเที่ยวตบเล่นตบอวดว่าพรรคข้าแน่ประยุทธ์โง่ประยุทธ์หงอไม่มีน้ำยาถอนตัวเมื่อไหร่ก็ตายแง่แก่ก็ระวังเหอะคนโง่วิถีธรรมชาติถึงเวลาเขาจะโง่แกมฉลาดขึ้นมาละก็ไอ้พวกอวดฉลาดแต่โง่บัดซบนั่นแหละจะร้องเอ๋งคนเราหนักนะเพื่อเป้าหมายหนึ่งจะทำเป็นไม่คิดมากแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งคำว่าฆ่าได้แต่หยามไม่ได้จะปรากฏเขาไม่ทำหรอกแต่คำว่าทำรงศักดิ์ศรีจะทำอ่านนิทานเชนของท่านทอธีรธาตุเล่นๆสักเรื่องปะไรเอาเรื่องความกลัดกลุ้มของตะขาบก่อนสนุกดี มีกบตัวหนึ่งที่เฝ้าสังเกตการเดินของตะขาบตัวหนึ่งอยู่เสมอเวลาผ่านไปนานเข้าเกิดเป็นความงุนงงสงสัยขึ้นในใจครุ่นคิดว่าตัวเองมีสี่ขายังเคลื่อนไหวไปมาได้ยากลำบากแต่ไฉนตะขาบมีขานับร้อยจึงเดินได้อย่างปลอดโปร่งเพียงนี้ช่างแปลกประหลาดยิ่งนักยามเดินเหินตะขาบทราบได้อย่างไรว่าจะหยุดขาข้างไหนขยับขาข้างไหนจากนั้นก้าวขาไหนตามออกไปกันเล่ากบจึงตัดสินใจออกไปขวางทางเดินของตะขาบเอาไว้จากนั้นเอ่ยถามข้าถูกเจ้าทำให้งุนงงสงสัยไปหมดแล้วในแต่ละวันเจ้าเดินเหินได้อย่างไรด้วยขาที่มากมายขนาดนี้ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ ตะขาบตอบว่าข้าเดินแบบนี้มาโดยตลอดไม่เคยคำนึงถึงเรื่องนี้แต่เมื่อในวันนี้เจ้าถามขึ้นมาข้าก็จะขอเวลาคิดดูสักครู่แล้วค่อยตอบคำถามของเจ้า ตะขาบยืนนิ่งอยู่สักพักเพื่อขบคิดว่าที่ผ่านมาตนเองเดินอย่างไรจากนั้นเจ้าตะขาบก็พยายามจะขยับขาโน้นขยับขานี้แต่ไม่สำเร็จเพียงลากขาไปข้างหน้าได้สองสามก้าวพอหมดสิ้นหนทางจึงหมอบลงสุดท้ายได้แต่กล่าวกับกบขี้สงสัยว่าต่อไปเจ้าโปรดอย่าได้เอ่ยถามข้อสงสัยข้อนี้ของเจ้าให้ตะขาบตัวอื่นได้ฟังอีกที่ผ่านมาข้าเพียงเดินไปตามข้างหน้าไม่เคยเกิดปัญหาแต่ตอนนี้เจ้าทำให้ข้าตกที่นั่งลำบากแล้วข้าไม่สามารถก้าวเดินได้เพราะข้าไม่รู้ว่าจะขยับขาเดินไปข้างหน้าได้อย่างไรด้วยขากว่าร้อยขาที่มีอยู่นี้ ปัญญาเซนเรื่องบางเรื่องขบคิด ความกลับเพิ่มปัญหาสิ่งที่ควรทำคือการใช้ชีวิตประจำวันตามธรรมชาติตามที่ควรจะเป็นเอาอีกสักเรื่องเป็นเรื่องคนตาบอดกับโคมไฟยังมีตรอกสายหนึ่งที่ทั้งมืดทั้งแคบ ทั้งยังไม่มีดวงไฟส่องทางให้ความสว่างแม้แต่น้อยดังนั้นเมื่อถึงยามค่ำคืนการเดินทางในตรอกแห่งนี้จึงเป็นไปด้วยความยากลำบากคืนวันหนึ่งมีพระรูปหนึ่งเดินมาผ่านเข้ามายังตรอกดังกล่าวเพื่อมุ่งหน้าไปยังอารามทว่าความที่ตรอกนี้มืดมิดกระทั่งนิ้วมือทั้งห้าของตนเองยังไม่อาจมองเห็นได้เมื่อเดินไปเรื่อยๆพระรูปนี้จึงทั้งเดินไปชนผู้อื่นและถูกผู้อื่นเดินมาชนไม่หยุดหย่อนสร้างความลำบากยิ่งนักในตอนนั้นเองมีผู้หนึ่งถือโคมไฟเดินเข้ามายังตรอกดังกล่าวพลันทำให้ตรอกเกิดแสงสว่างขึ้นพอสมควรพระรูปนั้นได้ยินคนเดินผ่านทางกล่าวว่าคนตาบอดผู้นั้นช่างแปลกนักตนเองมองไม่เห็นแท้ๆใหญ่ยังต้องถือโคมไฟให้วุ่นวายเมื่อพระได้ยินก็รู้สึกแปลกใจรอจนกระทั่งคนตาบอดถือโคมไฟเดินผ่านมาจึงเอ่ยถามขึ้นว่าขออภัยท่านตาบอดจริงๆหรือคนผู้นั้นตอบว่าถูกแล้วข้าเกิดมาพิการตาสองข้างของข้ามองไม่เห็นสำหรับข้านั้นไม่ว่าจะยามเช้าสายบ่ายเย็นล้วนไม่ต่างกันยังไม่ทราบว่าแสงสว่างหน้าตาเป็นอย่างไร พระได้ยินดังนั้นก็ยิ่งงุนงงมากขึ้นเอ่ยถามไปว่าเช่นนั้นท่านจะถือโคมไฟไปเพื่ออะไรคนตาบอดตอบว่าเนื่องจากเพราะข้าเคยได้ยินคนพูดว่าในยามกลางคืนไร้แสงสว่างคนตาดีทั้งหลายก็เช่นเดียวกันกับข้าคือมองไม่เห็นสิ่งใดดังนั้นข้าจึงถือโคมไฟไปไหนมาไหนเสมอพระได้ยินดังนั้นก็เกิดความซาบซึ้งเอ่ยคำอมิตรพุทธออกมาและกล่าวต่อไปว่าท่านช่างมีเมตตาธรรมห่วงใยเพื่อนมนุษย์มิคาดคนตาบอดกลับตอบว่าผิดแล้วข้าทำไปเพื่อตัวเองทำเพื่อตัวเองอย่างไรพระถามด้วยความสงสัยคนตาบอดอธิบายว่าเมื่อครู่ท่านเดินมามืดมนในตรอกใช่โดนคนเดินสวนมาชนเอาหรือไม่ท่านดูข้าเองนั้นเนี่ยแม้เป็นคนตาบอดแต่ข้าไม่โดนผู้อื่นเดินเชิญเลยแม้แต่ครั้งเดียวทั้งทั้งที่เมื่อก่อนข้าก็เป็นเช่นเดียวกับท่านคือโดนโดนคนเดินมาชนเอาบ่อยครั้งเมื่อข้าถือโคมไฟทุกอย่างก็เปลี่ยนไปที่ข้าจุดโคมไฟไปไหนมาไหนด้วยข้าจุดเพื่อให้แสงสว่างกับผู้อื่นและให้ผู้อื่นมองเห็นตัวข้าดังนั้น ตั้งแต่นั้นมาข้าไม่โดนผู้อื่นเดินชนอีกเลยปัญญาเชนด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นประโยชน์สูงสุดล้วนกลับคืนมาสู่ผู้ให้สองเรื่องพอนะมากไปเดี๋ยวทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลจะฉลาดยิ่งขึ้นแล้วประยุทธ์โง่ก็จะเป็นนายกตลอดกาลโทนับกระอักเลือดตายเลยนะครับนี่เป็นบทความที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นได้เขียนเอาไว้ในเช้าวันที่สี่มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็เอาไปคิดดูแล้วกันนะครับโดยเฉพาะนิทานสองเรื่องที่คุณเปลวสีเงินยกมานั้นต้องบอกว่าดีมากๆแต่ว่าคุณผู้ชมก็ลองไปพิจารณาเมื่อประยุทธ์โง่อยู่ยาวเรื่องนี้จริงเท็จประการใดครับ